สิ่งที่ผมมักจะเน้นย้ำกับเพื่อนๆทุกคนเสมอนะครับ ก็คือผมอยากให้ทุกคนเริ่มมองหาวิธีการสร้างรายได้แบบ Passive income มากกว่าการที่จะต้องทนลำบากทำงานประจำไปทั้งชีวิต หนทางแห่งความยากลำบาก หนทางแห่งการมีชีวิตที่ลุ่มลุ่มดอนดอนๆนะครับ แล้วก็ไม่มีความปลอดภัย ก็คือหนทางแห่งการเป็นลูกจ้าง หรือหนทางของการขายแรงแลกเงิน สิ่งนี้มันทำให้หลาย ๆ คนมีชีวิตที่ยากลำบากนะครับ ประสบกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะ <coughs> ปัญหาภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ ปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของคนในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากคนที่ทำงานประจำเป็นหลัก การขายแรงเพื่อแลกเงิน เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นมองหาวิธีการสร้างรายได้แบบ Passive income ก็คือให้ทุกคนเริ่มต้นสร้างระบบขึ้นมา หรือสร้างทรัพย์สินของเราขึ้นมา เพื่อให้ทรัพย์สินนั้น หรือระบบนั้นมันสามารถที่จะสร้างเงินแทนเราได้ในวันหนึ่ง อย่ามัวแต่ทำงานเพื่อทำให้คนอื่นรวย ในขณะที่ชีวิตของตัวเองนั้นต้องยากลำบากอยู่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นมองหาวิธีการในการสร้างรายได้ที่มากขึ้น จากรายได้แบบ Passive income ระบบ Own Your Life by อิสระ คือระบบที่จะทำให้เพื่อนๆ สามารถสร้างรายได้แบบ Passive income โดยที่เพื่อนๆ ไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ไม่ต้องจบปริญญาสูงๆ ไม่ต้องมีใบการันตีอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ทุกคนก็แค่เรียนรู้ระบบและทำตามแค่นั้น